สวัสดีครับเพื่อน เคยไหม รู้สึกโกรธแต่ไม่พูด รู้สึกเศร้าแต่แกล้งยิ้ม หรือแม้แต่รู้สึกผิดหวัง แต่บอกว่าไม่เป็นไร วันนี้คุณแจ้จะชวนคุยเรื่องที่ทุกคนเคยเป็น ทำไมบางอารมณ์เราถึงไม่กล้าแสดงออก และถ้าเราซ่อนไว้แบบนั้นนานๆ มันเกิดอะไรขึ้น
เคยไหมครับที่แบบว่ารู้สึกโกรธมากๆ แต่ก็เอ่อฝืนยิ้มไป หรือว่าเศร้าเสียใจ แต่บอกคนอื่นว่าไม่เป็นไร สบายดี วันนี้เราจะมาคุยกันลึกๆ เรื่องนี้แหละครับ จากข้อมูลที่เราไปเจอมาว่าทำไมนะ บางทีเราถึงไม่กล้าแสดงความรู้สึกจริง ๆ ออกมา แล้วการเก็บมันไว้เนี่ยมันส่งผลกับเรายังไงบ้าง
อืม เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะมันเชื่อมโยงกับการเรียนรู้ในชีวิตเราเลยนะคะ คือแหล่งข้อมูลหลาย ๆ ที่ก็ชี้คล้าย ๆ กันว่าไอการไม่แสดงออกเนี่ยมันมาจากประสบการณ์เก่า ๆ โดยเฉพาะเอ่อในครอบครัวหรือสังคมที่อาจจะมองว่าอารมณ์บางอย่างมันไม่ดี
เช่น โกรธไม่ได้ ร้องไห้ไม่ได้อะไรแบบนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย ความโกรธคือดูไม่ดี ร้องไห้คืออ่อนแออะไรแบบนี้ มันมีทฤษฎีของคาร์ลโรเจอร์สที่พูดเรื่องเออการยอมรับแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ พอตอนเด็กๆ เราแสดงอะไรออกไปแล้วโดนปฏิเสธบ่อยๆ เช่นโดนดุว่าผู้ชายห้ามร้องไห้ หรือถ้าโกรธแม่ไม่รักนะ แบบนี้ เราก็จะเรียนรู้ไปเองว่า อืม การไม่รู้สึกอะไรหรือรู้สึกน้อยๆ เนี่ย มันปลอดภัยกว่าทำให้คนอื่นยอมรับเราได้ง่ายกว่า
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เหมือนเราก็ปรับตัวไปตามสถานการณ์ตอนนั้น เพื่อให้เข้ากับสังคมหรือครอบครัวได้ แต่พอเราโตขึ้น ไอการเก็บกดแบบนี้มันส่งผลเสียระยะยาวยังไงบ้างครับ ในข้อมูลที่เราดูกันมา มีอะไรเด่นๆบ้าง
ผลกระทบมันชัดเจนเหมือนกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือความเครียดสะสม แบบที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ
เครียดแบบไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ บางแหล่งข้อมูลถึงกับบอกว่ามันไปเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันที่อาจจะแย่ลงด้วย
โห ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ อันนี้ก็สำคัญมาก มันทำให้เกิดระยะห่าง คืออีกฝ่ายเขาก็ไม่รู้ไงคะว่าเราต้องการอะไร รู้สึกยังไงจริง ๆ มันเหมือนเราสร้างกำแพงขึ้นมาเงียบๆ
กำแพงที่ว่านี่ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ เพราะบางทีเราก็ไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่าสร้างมันขึ้นมาตอนไหน มารู้ตัวอีกที อ้าว รู้สึกโดดเดี่ยวซะแล้ว ทั้งๆที่เราอาจจะเป็นคนผลักคนอื่นออกไปเองโดยไม่ได้ตั้งใจ
จริงค่ะ เป็นแบบนั้นเลย
แล้วในข้อมูลมีคำแนะนำไหมครับว่าเราจะเริ่มเอ่อฟังเสียงข้างในตัวเองมากขึ้น หรือว่าสื่อสารความรู้สึกออกมาแบบดีๆ ได้ยังไง
มีหลายวิธีที่น่าสนใจเลยค่ะ วิธีที่หลาย ๆ แหล่งข้อมูลพูดตรงกันคือ เริ่มจากการสังเกต แล้วก็ยอมรับอารมณ์ตัวเองก่อน
สังเกตแล้วก็ยอมรับ
ค่ะ คือลองหาเวลาอยู่เงียบๆกับตัวเอง แล้วถามตัวเองง่าย ๆ ว่า ตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไรอยู่ ไม่ต้องไปตัดสินมันนะคะว่าดีไม่ดีผิดถูก แค่รับรู้ไปตามจริง อีกวิธีที่ทำได้ง่าย ๆ เลยคือการเขียนบันทึกความรู้สึกค่ะ
เขียนบันทึก
ใช่ค่ะ การเขียนออกมาเนี่ย ข้อมูลบางชิ้นบอกว่าการเขียนด้วยมืออาจจะช่วยให้เราเชื่อมต่อกับความรู้สึกข้างในได้ดีกว่าการพิมพ์ด้วยซ้ำนะคะ
โห การเขียนด้วยมือนี่น่าสนใจนะครับ เหมือนได้อยู่กับตัวเองจริง ๆ แล้วถ้าเกิดอยากจะสื่อสารกับคนอื่นล่ะครับ มันมีเทคนิคอะไรที่ข้อมูลแนะนำไหม เพราะบางทีก็กลัวนะ พูดความรู้สึกออกไปตรงๆ กลัวจะทะเลาะกันหรือทำให้เขาไม่พอใจ
อันนี้เป็นจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ เทคนิคที่ข้อมูลเน้นย้ำคือการใช้ I statement
I statement
ค่ะ หรือการพูดโดยเริ่มว่า ฉันรู้สึก แทนที่จะไปชี้หรือกล่าวโทษอีกฝ่าย เช่น แทนที่จะบอกว่าทำไมเธอไม่เคยฟังฉันเลย ก็ลองเปลี่ยนเป็น ฉันรู้สึกเอ่อไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ เวลาที่ความเห็นของฉันไม่ถูกรับฟังประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ คือเปลี่ยนจากไปบอกว่าเขาผิดยังไง มาเป็นบอกว่าเรารู้สึกยังไงจากการกระทำนั้น
ใช่เลยค่ะ วิธีนี้มันจะช่วยเปิดบทสนทนาได้ดีกว่า แทนที่จะสร้างกำแพงหรือความขัดแย้ง มันทำให้คนอื่นเข้าใจผลกระทบของการกระทำของเขาที่มีต่อความรู้สึกของเรามากขึ้น
เป็นเทคนิคที่ดีมากเลยครับ และในข้อมูลก็เหมือนจะมีพูดถึงเรื่องการเลือกคนที่เราจะคุยด้วยใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าจะพูดกับทุกคนได้
ถูกต้องค่ะ การเลือกคนที่เรารู้สึกไว้ใจได้จริง ๆ แล้วค่อยๆ ลองเริ่มสื่อสารจากเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ไปก่อน มันจะช่วยสร้างความมั่นใจให้เรามากขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการให้อภัยตัวเอง
ให้อภัยตัวเอง
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าบางครั้งเรายังทำได้ไม่ดีหรือเผลอกลับไปเก็บกดเหมือนเดิม ก็ไม่เป็นไร เพราะนี่มันคือกระบวนการเรียนรู้ค่ะ ไม่มีใครทำได้สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรก มันคือการค่อยๆ ฝึกฝนเติบโตทางอารมณ์กันไป
อืม ฟังดูแล้วสรุปได้ว่าจริง ๆ แล้วอารมณ์ต่างๆ เนี่ยไม่ใช่ศัตรูเลย แต่การที่เราเพิกเฉย หรือไม่ยอมรับมันต่างหากที่อาจจะสร้างปัญหาให้เราได้ การจะเข้าใจตัวเองจริง ๆ ก็คือต้องกล้าที่จะหันมามอง แล้วก็รับฟังเสียงข้างในใจเรานี่แหละ ไม่ต้องพยายามทำเป็นเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้
ใช่เลยค่ะ และมีประเด็นสุดท้ายที่เอ่ออยากชวนให้ลองคิดตามจากข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ คือในเมื่อเราเรียนรู้ที่จะเก็บกดอารมณ์ส่วนหนึ่งเพื่อให้คนอื่นยอมรับ แล้วการทำแบบนั้นมันส่งผลกระทบต่อการยอมรับตัวเองของเรายังไงบ้าง การที่เราปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองซ้ำๆแม้แต่ตอนที่อยู่คนเดียวเนี่ย มันกำลังกัดกร่อนความสัมพันธ์ที่เรามีกับตัวเองไปเรื่อย ๆ หรือเปล่า การลองสำรวจคำถามนี้ดู อาจจะเป็นอีกก้าวสำคัญที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้สอดคล้องกับตัวตน และความรู้สึกที่แท้จริงของเรามากขึ้นก็ได้นะคะ
อารมณ์มันไม่ใช่ศัตรู แต่การไม่ฟังมันเลยต่างหากที่ทำให้มันกลายเป็นระเบิดเวลา คุณไม่จำเป็นต้องเก่งตลอด ไม่ต้องยิ้มตลอด และไม่ต้องแสร้งว่าทุกอย่างโอเค คุณแจ้แค่อยากบอกว่า คนที่เข้าใจใจตัวเองได้ คือคนที่กล้าฟังทุกอารมณ์ในตัวเอง ใครฟังแล้วเคยเก็บอะไรไว้บ้าง มาแชร์กันในคอมเมนต์นะ คุณแจ้จะอ่านเหมือนเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆ ตอนหน้าเราจะไปต่อกับหัวข้อที่เชื่อมโยงกันมาก ทำไมเรากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หก จากใจคุณแจ้ JaeSecondhand